สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวสมาร์ทวอทช์ของ Xiaomi นะครับ รุ่นนี้ราคา 1,300 กว่าบาทนะครับ อันนี้ช็อปมาในช่วง 4 เดือน 4 นะครับ ได้มา 1,200 กว่าบาท เพราะว่าได้โค้ดส่วนลดนะครับ รายละเอียดใต้ลิงก์เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะไปหามาใส่สัก เรือนก็สามารถคลิกใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น body นะครับ โดยรวมหน้าจอขนาด 1.4 นิ้ว นะครับ ขนาด 1.4 นิ้ว แล้วก็สายเนี่ยถือโอเคเลย สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ สายมันจะมีปุ่มตรงนี้เนี่ยปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้แท่นชาร์จ ในรุ่นนี้สามารถชาร์จ เร็วนะครับ ก็คือชาร์จเพียงแค่ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ถึง 10 วันเลย แบตเตอรี่ 230 มิลลิแอมป์ นะครับ กันน้ำได้ด้วย แล้วก็มีหลากหลายฟังก์ชันเลยนะครับเดี๋ยวมาลองใช้งานดู ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมี QR code ตรงนี้ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อน นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้เลย นี่ Xiaomi อ่านว่าอะไร Wear นะครับ Xiaomi Wear หรือเปล่า แล้วก็ทำการเปิดเข้าไปนะครับ ก็ทำการ สมัครสมาชิกนะครับ โดยการใช้เบอร์โทรก็ได้นะครับ หรือว่าผ่านอีเมลก็ได้นะครับ อันนี้ เผื่อเราจะดูประวัติการออกกำลังกายนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการเปิดบลูทูธขึ้นมานะครับ เปิดบลูทูธขึ้นมา แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ บลูทูธนะครับ เชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ Mi Watch นะครับ ก็จะมีนี่ ไหนเอ่ย กำลังค้นหาอุปกรณ์ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ประมาณนี้นะครับ เข้ามาครั้งแรกมันจะมีให้สแกนแอปพลิเคชันนะครับ เราก็สแกนไป นะครับ แล้วก็ กด next ไป แล้วก็ทำการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ ก็รอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดแอปพลิเคชันไป อนุญาตไปนะครับ เพิ่มอุปกรณ์ ก็กดที่Mi นะครับ Mi Watch Lite ตัวนี้นะครับ กำลังค้นหา มาแล้ว ยอมรับไปนะครับ ก็กดยอมรับฝั่ง Mi Watch Lite นะครับ Agree ไป ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาว่านาฬิกาตั้งค่า ถัดไป นะครับ พบการอัปเดตก็ไว้ ภายหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานแป๊บหนึ่ง มาแล้วนะครับ นี่ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเลือกนะครับ เวลาเราพลิกตรงนี้มันจะดับไป มันหงาย นะครับ มันก็จะสว่างอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไฟฉาย อันนี้ไฟอะไรอ่ะ อ๋อ เพื่อเปิดไฟอ่ะ แตะเพื่อปิดใช้งาน อันนี้ล็อก อ๋อ ล็อกได้ด้วยนะครับ อ๋อ โอเค ปลดล็อกนะครับ ก็ทำการกดปุ่มตัวนี้ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวมาดู อะไรอีกอ่ะ อันนี้อะไร ปลุก 5 นาที ความสว่างหน้าปัด ตัวนี้ มาดู หน้าปัดมีกี่แบบนะครับ อันนี้แบบที่2 แบบที่3 4 5 มีทั้งหมด 5 แบบนะครับ อ๋อ อันนี้แบบตัวเลขมันจะขึ้นว่าตัวเลขนะครับ แล้วก็ อันนี้แบบอะไรอะ แบบแยกส่วนนะครับ เดี๋ยวเลือกตัวนี้ก็ได้ นะครับ ก็จะมีวันที่นะครับ เวลา ตัว เผาผลาญนะครับ แคลอรี่ แล้วก็มีอะไรอ่ะ อันนี้ก้าวเดิน ตัวชีพจรนะครับ วัดการเต้นของหัวใจนะครับ โอเคนะครับ สายก็จะเล็กกว่าของตัวหาหลวยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองใส่ดู มีทั้งหมด 11 ฟังก์ชันนะครับ กันน้ำได้ด้วย2 อันเลยนะครับอ้าวอัปเดต อย่าเพิ่งอัปเดตไปแล้วนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง หน้าจอ สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับ แท่นชาร์จแบบนี้เลย ชาร์จไวนะครับ2 ชั่วโมงก็ใช้ได้ ถือว่า ได้10 วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือรายละเอียดต่างๆก็สามารถอ่านได้นะครับภาษาอังกฤษ ก็จะมีขั้นตอนการใช้งานบอกอยู่นะครับนี่ ถ้าสแกนตรงนั้นไม่ได้ก็สแกนจากตรงนี้ก็ได้ QR code นะครับ ก็รอให้อัปเดตเสร็จก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นแอปพลิเคชันของ Mi Xiaomi นะครับ อ๋อสามารถกำหนดในนี้ได้เลยนะครับในเครื่องออนไลน์ นะครับโอ้สามารถ นี้ได้เยอะเลย นะครับติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับตัว Mi Watch ตัวนี้ อะไรอีกอะ ฐานะ มีการนอนด้วยนะครับอัตราการเต้นหัวใจการยืน9แคลอรี่ อะไรเอ่ยอันนี้ออกกำลังกายหมดออกกำลังกาย นะครับลู่วิ่งต่างๆปั่นจักรยาน แบตเตอรี่ 72% นะครับตั้งค่า ภูมิชาติไทย ข้อเสนอแนะ คู่มือการใช้งานนี่สายเรียกเข้านะครับสามารถ control ผ่านตัวอุปกรณ์ Mi Watch ได้เลยนะครับการแจ้งเตือนต่างๆ อย่าเพิ่งเปิดเลย ตั้งค่าเพิ่มเติมสภาพอากาศตรวจสอบการอัปเดตวิดเจ็ต ต่างๆอ๋อสามารถเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับรายละเอียดก็เข้าไปดู นะครับตัวนี้รับประกัน1 ปี รายละเอียดต่างๆเข้าไปดูใต้ลิงก์เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปหาช็อปกันได้ นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสวย มาแล้วอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ กำลังตรวจวัด อัตราเต้นหัวใจนะครับเดี๋ยวเราลองดู ว่าเสถียรขนาดไหนนะครับ ผลลัพธ์นะครับ ตรวจวัด 98 98 อัตราเต้นนะครับ ถือโอเคเลย ครับ 96 89 ถือว่ายังเต้นอยู่ หัวใจยังเต้นอยู่นะครับ อัตราการก้าวเดินยังไม่มี นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เดินไปไหน แคลอรี่ก็ยังไม่ได้เผาผลาญนะครับ โอเคนะครับ อันนี้โหมดอะไรอ่ะ ห้ามรบกวนนะครับ อันนี้ก็ล็อกหน้าจอ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ ด้วยราคาแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานถือว่าโอเค นะครับ ในรุ่นนี้ Xiaomi Watch Lite นะครับ ในราคา 1,300 กว่าบาทนะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้ สวัสดีครับ